ครับผมสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีรถเพลาเดียวเข้ามาใหม่ หนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นรถไถฟอร์ดนะฮะรุ่นหกหกหนึ่งศูนย์ ตรงรุ่นนะครับสำหรับคันนี้ <coughs> ตัวนี้เป็นหนึ่งศูนย์รุ่นสองนะฮะเกียร์ เอฟ เอ ปั๊มแถว นะครับท่อดีโต พวงไลมอเตอร์นะครับหัวฉีดเตี้ยนะครับ นะครับผม ตัวนี้เป็นเกียร์กลางแปดคูณสองนะครับ เอฟ เอ ครับ ด้านหน้าเป็นของไทยหลีแล้วก็มีผัดทวนนะครับ สภาพยางหลังก็ตามภาพเลยครับประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสวยครับ ครับยางสวยเลย รถคันนี้เราได้มาทางสุพรรณบุรีนะครับ จังหวัดสุพรรณครับผม <coughs> แห้งๆเลยครับ เครื่องใช้ได้นะครับ เอกสารทะเบียนพร้อมนะครับ โอเคผมอะไรครับ มอเตอร์ โอ้คลัตช์นิ่มคลัตช์นิ่มมากนะครับ ถือถือว่าใช้ได้นะครับรถคันนี้นะครับผม คันนี้นี่เจ้าของเขาเปลี่ยนวอลแพ็กใหม่มานะครับนี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนปั๊มพวงมาลัยใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่มาแล้วนะฮะ สวยเลยครับ ตัวนี้มีมีข้อเสียห่างกระเด้งด้วยนะฮะห่างกระเด้า นะครับอย่างอื่นก็ปกติเลยทุกอย่างนะครับ ไม่มีแตกร้าวตรงไหนนะครับยางหลังนี่แปด แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างหน้านี่ตีหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โครงดันสวยแข็งหลีนะฮะ เอกสารทะเบียนพร้อมโอน นะครับ คันนี้ขายตามสภาพราคา สามแสนสี่หมื่น บาทครับ นะฮะจะส่งฟรีทั่วประเทศครับ ราคานี้เราเช็คฝาไฮให้นะครับ ฝาที่กระเด้งกระเด้านี่เดี๋ยวจัดการให้นะครับ เวลาติดเครื่องแล้วหางจะงึกงึกงึกหน่อยนะฮะ อาจจะเป็นที่ลูกสูบในหางร่วงดับเครื่องหางร่วงครับนี่ฮะ ร่วงครับ เช็คฝาให้ฟรีนะครับ ราคานี้ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเช็คฝาให้ให้ นะครับ สำหรับเครื่องเกียร์ ระบบไฮดรอลิกใช้ได้ครับ ปกติเลยนะครับ <coughs> สวยๆแห้งๆเดิมๆครับ คันนี้ หนึ่งศูนย์รุ่นสองนะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สนใจ ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับเบอร์โทรศัพท์ ครับ สวัสดีครับ